สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้ สร้างสร้างฝ่ามือสร้างฝ่ามือได้บัดนี้เห็นห้าวสามคนมาร่วมตัวเดียว <laughs> วะสร้างสร้างฝ่าเก็บเครื่องแล้วบัดนี้ ใครอยู่มาตอนเลิกงานเนาะ โอ้โหย
มามากินแกงหน่อไม้ไม่เป็นนะพี่
โอ้ค่ะ ฮะ บ่เอาโทรเอาแล้วแม่ ฮะ
เอาเมื่อปลูกมะพร้าว
โอ้
มันอยู่ในคอกควายให้คนขุดเอาเลยน่ะ
โอ้ย โอ้ยกโค้ง ยกโค้งเร็วแท้
ยกโครงหลังคาเลยเนอะไวมาก
ไวเถอะเด้อช่างอะเร็ว
ไวขนาด
โอ้ช่างโปรตลอดนะ
เออ สงสัยเดือนนี้ทั้งเดือนไม่ได้ไปไหนนะช่าง
เพิ่นเพิ่นจองงานแล้วเพิ่นเร่งงานเพิ่นจะไปเขาจะคลอดลูกแล้ว
วน สงสัยจะได้วนอยู่ที่บ้านพ่อเปานี่แหละเดี๋ยวเข้านอกออกในอยู่นี่
เดี๋ยวเอฟ
เข้าออกเข้าออก
ซี เขาก็จองทำบ้านนอกดาวต่อ
โอ้
นั่นแหละสงสัยจะไม่ได้ไปไหนแหละช่าง
แม่ออฟบอกว่านะ
โอ้โหย
ช่างเพิ่นติดงานแล้วนะคะเพราะว่าเอ่อ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นมีโครงการจะ
เพิ่นจองตัวช่างแล้วทั้งปี
ทำบ้าน นอกดาวน์
โอ้จองทั้งปี
โอ้
เออไม่ต้องไปไหนมากินแกงหน่อไม้อยู่บ้านกกอกนี่แหละ
เอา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 จนหมดย่ำบ่ครับ
เอาจนหมดย่ำหน่อไม้
เนาะ
แมน
ยำเห็ดออก
แต่ขึ้นโครงไวมากเลยนะที
เอ อย่ำย่ำเห็ดออกก็กินแต่เห็ดได้กินตามฤดูกาล
สาวๆเรานะโอ้ยโอเคเลยนะคะทีนี้
เอ อ ได้บ้านใหม่แล้วนะ
บรรยากาศดีมากใช่
เออสามสาว
สามสาวได้หลังใหม่แล้ว
โอ้
เยี่ยมเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอแค่มุงอ่ามุงหลังคานะคะแล้วก็อาจจะทำอ่า ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวต้องต้องดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหน แต่ว่าตอนนี้ก็คือยกโครงแล้วก็มุงหลังคาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่เดี๋ยวเราก็รอมาดูตอนเสร็จ
ไวมาก ใช่
เพราะว่าช่างทีมนี้เร็วมากนะทุกคน
แต่บรรยากาศดีมากนะคะ เพราะว่ายังยังได้อีกนะสี่ต้นนะคะ
อืม
เอฟ ซี
ใช่
นี่นะคะ ตรงนี้โล่งอยู่นะสี่ต้นสบาย
แต่คือพื้นที่ของแม่ออฟมันกว้าง
เพราะพื้นที่กว้างมากเลย
พื้นที่กว้างเลยสนุกแบบตั้งตรงไหนก็ได้
อืม นะช่างก็คนละต้นคนละต้นบ่
ไม่เพิ่นเอาคน หัวหน้าเพิ่นชาวหัวหน้าช่างเอาคนเดียว
มะพร้าวเตี้ยบ่
มะพร้าวเจ๊และมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ
ว้าย
ฮะ
ไหวแทนเนาะช่าง
โอ้ บ่
มาแล้วเนาะป่านนี้เนาะ
อีกสามปี โอ้ย
มันไปห่อรถ สร้างกับไวขนาดขึ้นโครงเรียบร้อย
เนาะ
แม่นค่ะ
มืออื่นจะได้มุงละมั้งนี่
แม่น
ก็เห็นแต่คลิปเจ้ายกยกเสาแล้วอะไรโอ้ไวมากเลย
โอ้นั่นแหละใครเร็วจริงๆช่าง
อืม ยิ่งกว่าจรวด
จรวดอันนี้
ช่างสรุป
จองคิวอีกเพียบ
โอ้
เดี๋ยวดูนี่เสร็จเพิ่นก็เอาไปปกคลุมแล้ว
บ่
อืม
ของมุงนี่เสร็จแล้วก็ไปใช่ไหม
ของพี่ชำนาญ
อืมพี่ชำนาญรออยู่ใช่ไหม
อืม
ลูกจะคลอดแล้วใช่ไหม แกงหน่อไม้เขาก็แกงหน่อไม้เมื่อวานนี่กินแต่หน่อไม้
อืม สะพักกระแยง
อืม ไอ้บ้าเบียว่าเยอะอยู่เฮ้ยเราเป็นเราเป็นโด่งบันนี้เหรอฮะ
อยากเล่นน้ำจังเลยอ่ะ อยากเล่นน้ำ
โอเคมากนะคะกับ
ดิ้นไปเพราะไปแม่น้ำควายแม่มันบ่
โอ้ใสมากเลยนี้ใสแล้ว ควายไม่ลงหรอกเด้อมันน้ำลึก
บ่
อืมไปส่องดูไหม
ไอ้ไอ้อ้วนจะไป ไปแม่หนองบ่
ไม่ดินนะสายัน
เยี่ยมเลยนะ
เออ
ปิงไม่มีลูก
โนพลาด
มันยามันมาน้ำควาย
มันไม่ไปหนองมันอาบเฉพาะตรงนี้มันไปอาบไหน
อืม
ต้นขนุน
อ้าวน้ำมองนี่เหมือนมันลูกมือถือ
หึ
มองถ้าหรือจะมองเลย
ไม่มันมีแต่น้ำในนี่มันไม่มีปิง
โอเค
เนี่ยกลับแล้วประ
อืม
แต่ละห้องกว้างขวาง
ช่างกัน
เมื่อแล้ว
ก้าน
งั้นได้เวลาแล้วได้เวลาเลิกงาน
เยี่ยมเลยเพราะว่า
แต่ด้านหน้านี่ก็
น้องสาวของเรานะจะได้แบบ
มุงออกไปเยอะเนาะ
เพิ่นบอกว่าหมวกเพิ่นบอกว่าส่งหมวกตำรวจจ็อกกี้จ็อกกี้หมวกตำรวจเพิ่นว่าน่ะ
โอ้ ส่งหมวกตำรวจบ่โอ
เออเพิ่นว่ามันนี่ได้เฮิรนนี่น่ะ
้ อันนี้เขาเรียกว่าส่งตามใจช่างเองไหม
อืม
ออกแบบ
ช่าง ช่างออก
สุดยอดเลย
เป็นช่างเองวิศวกรเอง
เอออันนี้แกก็ทำให้เองนี่บันไดกะ
เออ อืม
ออกแบบ
โอ้รู้มากเลยพลอย
บอกปุ๊บแกก็ทำให้เลยคอควายแกว่า
อืม สั่งมาติ
ถ้าเป็นโมเดิร์นนะแกบอกว่าจะเสียเออะไรนะไม้ฝาเชอร่าอีกมันแพง
อืมบอกหุกกระไดนะบอก
อืม
อ๋อ ข้อกลัวนะบอกข้อควายนะบอก
อืม
แล้วนี่บริคำเลยตี เอาข้าวใส่กับมุงเลย
อื
อืม
ม
ปกติถ้าโมเดิร์นจะเสียต้นเสาไปอีกสามต้น
เออทางนาน
โอ
อื้ม
คือโตออกมาทางหน้าอีอเสาเสื้ออีเห็นสมมุติมัน
จะ modern ยังไงอันนี้อันนี้ก็ทรงหมาแงนแล้วไม่แม่นบอก
ไม่โมเดิร์นเห็นไม่เหมือนบ้านค่อยมันจะมีพักพักพักลดลงไปน่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีไอ้
มีเสาอีกกันนะ
ไม้ฝาเชอร่าปิดอีกแล้วก็มีเสาด้านหน้าอีกสามต้นนี้ไม่ไม่ต้องใช้เสาอืม
แต่ถ้าเราทำคอกมันดีๆเราก็เทพื้นแล้วทีนี้เวลาเวลามันขี้ออกมาเราก็ตักออกไปไว้ข้างนอกเลยเนาะ
ไม่เทพื้นเพราะว่าเดี๋ยวมันลื่น
อ๋อ
ก็ก็คือจะลองด้วย
ดินธรรมชาติ
หญ้าด้วยดินด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเนาะแบบ เวลามันมีมูลด้วยเนาะ
อืมใช่
อืม
นึกว่าจะเทพื้นแล้วก็ตักมูลออก
แต่มันก็จะแห้งนะเพราะถ้ามันมุงหลังคาดีอ่ะมันก็จะแห้ง
แห้งมากว้าง
แห้ง
ไม่มีน้ำเข้า
อนาคตถ้าไม่มีควายอาจจะเป็นโรงรถอาจจะเป็น โรงครัว
เออ
อืม
ดีเหมือนกัน
มันเป็นได้หมดเนาะ
อืม
อืมมันเป็นได้หมด
พื้นที่เหมาะมากเลยพี่
เพราะว่าหกต้นแล้ว
อืม อืม
อืมไม่เล็กนะหกต้นอ่ะ
ดูไปดูมาเหมือนห้องอะไรนะ ห้องพักอะนะ
เออสี่
อื ม
แมน
เออใช่เพราะว่าดูห้องมัน
อืม
ห้องพักสองห้อง
ห้องพักสอง
อืม
เอาเยี่ยมอยู่เด้ อืม
ก็มีชายชายยังอีกชายชายใหญ่ชายกลาง
เออ
อ้วน
อีกสองต้น
ต่อไปในอนาคต
น้องพลอยจองคนไหน
เออ
อืม
น้องพลอยจะจองบ้านหลังไหนน้องพลอย บ้านหลังในหลังนี้
บรรยากาศนะดี
เออว่า
มีสิทธิ์ให้จอง
มากนะบรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ
โอ้
เรียกว่าโหตรงนี้ครบครันเลยนะ
มีเซลน้องพลอยเหรอ
อืม
นะด้านหลังก็จะเป็นท้องทุ่งนาเหมือนกันบรรยากาศก็ต้นไม้เนี่ยก็เริ่มเขียวขจีแล้ว
หรือก็จองกระท่อมไม้ไผ่บอก
ก็โอเคละ
ยังไงพ่อยหลังหนึ่ง หลังนั้นน่ะ <laughs> กระท่อมไม้ไผ่โอ้สุดยอดด้วยน่ะ
เออ
มันร้อน
ฮ้อนอยู่บ่
เย็นเถอะเด้อหั่นน่ะก็เงินนะนอนหั่นละ
เพราะมันเป็นอันนั้น
ลมห่วยๆ เป็นมันมันเป็นหญ้า
โอ้เราเอาสามชาวโอ้ไปย่างแล้วบ่บัดนี้
เออรอบสองอันนี้รอบแรกเอาหามาเก็บแล้ว
อ๋อ
ดีค่ะดีบรรยากาศดีดีใจด้วย
นี่ สามสาวก็ได้บ้านหลังใหม่แล้วทีนี้
เราก็จะมี
เออเพื่อนก็จะไม่เปียกแล้วได้บัดนี้
อืมแมน
มันกว้างเลยอันนั้นมันหอมมัน
เพราะว่าอันนั้นมันสั้นเนี่ยเนาะ
แต่ก่อนนะมันเป็นใส่ตัวเดียวนี่มันใส่สามบัดนี้
อืม
อืม เยี่ยม โอ้พื้นที่พอดีเหมาะเลยเนาะ
เออ
เหมาะใครอยู่มันมันได้พื้นที่กว้างหัวเขาไม่ออฟนะมันละตั้งลืมมันก็โอเคอยู่ แต่พื้นที่อ้าวเขายังว่าได้สะอ่อนมันสะอ่อนที่ดินเขากว้างแล้วเอ๊ะเผื่อไม่ได้สะอ่อนมาเลยอย่าปูไม้ปูเพนเลยไปกินค่อยน่ะ
อืม
เอออย่าปูมานั้นมานี่ไปกิน
ไปแล้วผู้อังอายอังอายแล้วพ่อเอ้ยดำให้ได้นะน้องเนี่ยมันนอนนะ
อืมไปแล้วนะ
อืม
เพิ่นเนี้ยเสื้อตัวตัวเนี้ยเสื้อเพิ่นให้มันหอมได้สาปีนก้นเสดียวกะ
เออ
อันนั้นนะมันได้ฮอดสามสิบกว่าชอบเลยเห็นมันว่าหาตักเอานะมันมันเป็นน้ำแบบนี้
แมน อืมมันมีแห้ง
อืมมันไม่แห้ง
มัน มันเป็นหน้าฝนผมเด้
อืม ไปแล้วอังอายอังอายไปทางเลือดด้วย
อืมไปไปเดินออกกำลังกาย
ยาให้ไปกินตรงนั้นด้วยเพิ่นเขาฉีดยาแล้วได้
โอ้ยนี่เห็นระวังนะ
อืมตรงไฮไอ้ถูนะ
เออ ต้องระวัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็มาติดกระจกในบ้าน
อืม ประตูนะเสื้อเขาได้ป้องตัวนั้นบอกครับ
อืมอืมตัวนั้นเอาไว้เสื้อประตูใหญ่มังกลางนะ
อ๋อ
เฉพาะประตูแล้วค่อยถามดูแลหมื่นแปด
เออ
<laughs> มันแพง